ไปเรื่อยๆขึ้นไปขึ้นไป <laughs> เนี่ยสมัยก่อนเดินมาเนี่ยถนนมันจะดี ดูนี่ ถนนดีเลย
มันตื่นไปตอนไหน เอาขาเลยมา
ตอนนี้กำลังเดินทางไปวัดพุทธสมุทรป่าหมากหน่อครับ
เอาขากาย เอาขากายบอกว่าเอาตีนเข้าสู่ เอา
นี่ก็เดินมา โอ้ถนนดีแล้วอ่ะ <laughs>
แล้วก็
เลี้ยวนี่มันเนาะ
ใช่ใช่
ไปเรื่อยๆ
ไปอีก
ไปตรงเลยเสียวไปเลย โอ้ป้ายใหม่ โอ้ถนนดีเลยอ่ะ <laughs>
นี่ก็โจ๊กโจ๊กโจ๊กเลยนี่แต่
สมัยก่อนดอยนี่สูงเนี่ยเขาขายแล้วก็นี่
อย่างงั้น
เป็นยางอ่ะนี่น้อยๆอ่ะสมัยก่อนนะน้อยอ่ะกำปูกันอ่ะ
แล้วมันดอกงามขนาดนี้ต้นเลยนะ
อืม
ดอกลำดวน
โอ้ถนนเข้าเลยเนาะ ตอนมาก็ตอนนั้นนะคุกคะ
คนเยอะแน่เลย
อืม คุกค้าขนาดเลยญี่ปุ่นป่อต่อ
อ๋อเน็ตหมุนไงลูกรอแป๊บนึงสิครับ
เน็ต
เอารอแป๊บนึงนะลูกเนาะ
ต้องแวะที่ร้านอะ
เน็ตจ้าหน่อยไปที่นู่นมี Wi-Fi ฟรี
นะเดี๋ยวก่อนนะเน็ตหมุนรอก่อนเนาะ
อ่า ที่วัด มี Wi-Fi ฟรี
รอก่อนเนาะครับเนาะรอก่อนเนาะโอ้รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
หนังลม 2 โล
รอแป๊บนึงจ้า แป๊บนึงจ้า เข้ามาตรงนี้แล้วเน็ตมันหมุนเจ้าเจ้าเจ้า แป๊บนึงนะครับ โอเค แกเปล่า สามารถกับปลูกก่อนนะเดี๋ยว
อืมปลูกแถวนี้ก็มีอยู่ บางนัดนี่
เฮ้ยครับรับ
ปลูก
ครับรับ
โอ้สมัยเป็นสามเณร เดินมา5 กิโล สุดยอดเป็นดินแดงหมดอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดีแล้ว
เออ
นี่หวานแล้ว
ใช่ว่าอยู่นะ ในมาทางนั้น
แล้วเจ๊แต่เยอะว่ะ
<laughs> เนี่ย เก็บภาพบรรยากาศไว้ก่อน นี่ 20 เมตร
แอนขาย
โอ้สวยมากเลย ดูต้นยางเหรอ สมัยก่อนเนี่ยต้นยาง มันจะลงดอยไปครับ ใกล้ถึง ดอย 203 ไกลแล้วครับ สมัยก่อนเนี่ย วัดป่าหมาก สมัยก่อนนะ คนเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยก่อนเขามาขุดก็มาอยู่ใหม่กันนะขุดเนี่ย ข้างหลังเนี่ย นี่ลง <laughs> จับปลา
ยัง
ไกลแล้ว ช้างนี่สมัยก่อนตอนนั้นมันเป็นสี
จ้ะเจ้าป่าในวัดอะ ค่ะมาวัดมาว่าถามเจ้าป่าว่าคิว ใครว่าสเตอร์
เป็นสีจ้างเลยวันนี้เขาเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ โอ้อันนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ย สมัยก่อนมาตัดหญ้านี่ไงตัด นี่คนมาเที่ยวเยอะเลยครับ นี่
จอดไหนดีวะ
ไปเลยไปหน้าพุ่นเลยโอ้อันนี้หลังวัดได้ ไปหน้าพุ่นเลยไปเจ
จอดมีที่จอดแล้วก็
ก็มันไปถึงทาง ปุ่นอ่ะโยนกปุ่นอ่ะโยนกนคร จอด ลานใน แบบเสียวไปเรื่อยๆ นี่
คนเยอะมาก
นี่ครับ ปลาไหลเผือก
ก็ติดกับรถ แต่หลัง
โอ้โหเยอะเลยนะ
น่าจะมีที่จอดรถ
คุณเราสั่งข้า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 งมันเราจอดได้แล้วก็
ตั้งข้างมันก็ได้ ถ้า
คนนี้ก็เป็นแถวนี้
มันกว้างครับ พื้นที่กว้างมาก
จ้า
นี่แม่อุ้ยบัวเขียว นี่ก็ได้ นี่
แม่เอาเทียนด้วย
แล้วแต่จอดไหนได้หมดเลย
นี่ก็จะได้
ตีโคมหน่อยก็ได้แล้วแต่
มีห่มแหนม
มันกว้าง
ห่มกลางแดดเนี่ย
เนี่ยเนาะ
ได้เยอะนี่ก็ได้
นี่เป็นห่ม
โอเค เนี่ยครับขณะนี้ผมมา ที่วัด ตอนผมเป็นบวชเป็นสามเณรตอนอายุ14ก็อยู่ที่วัดพุทธสกลยานปะมง วัด โยนกนครนะครับ เจริญมากครับ10 กว่าปีที่แล้วครับผม อันนี้แบบดั้งเดิมหมดเลยเนี่ย อุปคุต อุปคุต ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาทำบุญกันเยอะมากเลยครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ เกาะแม่ไม้ แม่อุ๊ยบัวเขียวครับ ก็ นี่เลยก็จะมี ดอกบัวครับ นี่วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยว นี่เลยอยู่สวย นี่ นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ เลย สวยสวย วัดนี้สมัยเป็นสามเณรก็จะลงน้ำนี่เนาะ ลงพายเรือ ล่องแพครับ ตรงนี้ห้ามโยนเหรียญนะครับ ลงน้ำกัน นี่เลย ควายครับ เยอะมากเลย บ้านบัว ตรงนี้ก็จะคั่นไว้นะครับ สวยๆ ของจริงครับ พื้นที่จะกว้างมากเลยครับ พื้นที่วัดพุทธสปนยานป่าเมืองหนองครับ สามารถเข้าไปเหยียบได้นะครับ ระวังนะครับ <laughs> ของจริงเลยครับ ของจริง อ่ะก็ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะ
โอ้โห กุมภา เดี๋ยวมา เดี๋ยวตกนะ พิธีเอาน้องมาด้วยพิธี
ก่อนนะครับ
มาทางนี้หน่อย
ก่อนนะครับ
เข้าไปก่อน
<laughs> เอาเลยถ่ายรูปเลย ท็อประวังนะลูก ระวังเนอะ นี่ขึ้นได้ครับขึ้นได้ <laughs> นี่ ได้
ตั้งนี่มันแดดไปตั้งนั้น
นี่เลย
ตั้งนี่มันนี่มันนั่น ตั้งนี่มันหันโบนะ
นี่ครับ
เอาไปเลิกก็จะเอา เอาพอละ
<laughs> นี่
แม่ปุ้ย
มีบริการครับผม
แม่ปุ้ย ไม่ได้ยินน่ะนั่นน่ะ โบราณจกอยู่หั่นน่ะ